ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับช่องด้วยนะครับ
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ศรัทธาชนที่มีอีหม่านศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ก่อนอื่นขอวะซียะห์ สั่งเสียเราท่านทั้งหลาย ให้ตั้งมั่นอยู่บนความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น สถานที่ของมัน ท่านไซนาอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่า สถานที่ของมันก็คือฮาฮุนา ตักวาจะเกิดขึ้นจากหัวใจของเรา ซึ่งมันจะเกิดขึ้นจากรูปภายนอกของเรา จะบ่งบอกว่าคนหนึ่งมีตักวาหรือไม่ ไม่เกี่ยวว่าท่านจะใส่โต๊ะ ไม่เกี่ยวว่าท่านจะใส่สารบัญไม่เกี่ยวว่าท่านจะใส่หมวก ไม่เกี่ยวว่าท่านจะไม่ใส่หมวกหรือไม่ใส่โต๊ะท่านจะนุ่งกางเกงจะนุ่งผ้าสรง ตักวาฮาฮุนา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อิตตะกุลลอฮ์ไฮซุมากุนตะ อันนี้สำคัญเลยนะครับ จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาณที่ใดก็ตามที่ท่านปรากฏตัวอยู่ แปลว่าทุกที่ท่านจะต้องมีการตักวาต่ออัลลอฮ์ ท่านจะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ขึ้นเครื่องบิน ตักวาจะเกิดขึ้น ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า ให้เรามีความตักวาอยู่ตลอดเวลาแปลได้ความว่า ชีวิตของการเป็นมุสลิมคนหนึ่ง อิสลาม มันกว้าง แต่การจะเป็นมุสลิมที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิต ตามแบบฉบับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ส่งเสริมก็คือวิถีชีวิตแห่งการเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์คนหนึ่ง ก็แปลได้ความว่า นอกจากเราจะมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว หัวใจของเรานั้นจะต้องศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์คืออีหม่าน อย่างเหนียวแน่นอย่างมั่นคง เพราะหัวใจของเรานั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมา ในกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าหัวใจของเรานั้นอัลลอฮ์ทรงสร้างมาแบบอ่อนไหว เพราะนั้นมีวิธีการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ลาตะจิดูฮะลาวะตันอีมาน คนหนึ่งคนใดจะยังไม่พบความหอมหวาน อีหม่านก็มีรสชาติเหมือนกัน นะว่าอาหารที่เราเห็นรูปเนี่ยมีรสชาติอย่างเดียวแต่อีหม่านที่เราไม่เห็นรูปก็มีรสชาติเหมือนกันท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ลาตะจิดูฮะลาวะตันอีมาน คนหนึ่งคนใดจะยังไม่พบความหอมหวานของการเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง ส่วนหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าเว้นแต่ท่านจะต้องตารดอฟีกอดริลละท่านจะต้อง พอใจและยินดีในกอดอกอดัดของอัลลอฮ์ฟีชัรริฮีฟีคอยริฮีวะชัรริฮีไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่ว และสิ่งที่ไม่ดีที่มาประสบกับเราเพราะท่านนบีบอกว่า อัลบาลาอูมุรรุน ภัยบาลาที่มาประสบกับเรานั้นเป็นสิ่งที่มันขมยิ่งนัก เพราะนั้นถ้าเราผ่านสิ่งที่มันขมขื่นภัยบาลาที่เราได้รับมาประสบกับเรา อดทนแล้วก็รีดอว่ามันมาจากอัลลอฮ์ นั่นแหละเราจะพบว่าเราได้อีหม่านที่หอมหวานแล้ว ท่านพี่น้องครับวันนี้เรื่องเดียวนะครับที่จะฝากกับท่านพี่น้อง เป็นฮิกายะห์นะครับเป็นเรื่องเล่าที่มีการสืบสายรายงานกันมาเกี่ยวกับท่านอิบรอฮิมบินอาดัมซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้และเป็นผู้ที่เป็นคนรักของอัลลอฮ์ เป็นนัก ปฏิบัติท่านหนึ่ง เรื่องเล่านี้ก็จะเป็นข้อคิดให้กับเราท่านทั้งหลายเป็นอย่างดีในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคอาคิรซะมาน นะครับเป็นข้อคิดให้เราเป็นอย่างดีถ้าเราเป็นคนที่ ฉุกคิดนะครับแล้วก็เป็นคนที่ใช้สติปัญญา ในการ วิเคราะห์แล้วก็คิด ตามท้องเรื่องที่จะนำเสนอซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ยาวสั้นนิดเดียวแต่เราได้ข้อคิดตรงนี้มากมายเลยทีเดียว สำหรับผู้ที่มีวิจารณญาณ เพราะในเรื่องนี้เองอิสลามบอกว่าบุคคลใดใครก็ตามที่เขา คิดใช้ปัญญาคิดเรื่องของอัลลอฮ์ ใช้ปัญญาในการที่จะคิดถึงตัวเองว่าวันเนี้ยเรากับอัลลอฮ์ มีความใกล้ชิดกันขนาดไหน เรากับอัลลอฮ์มีเสบียงเพียงพอหรือยังที่เราจะไปเจอกับอัลลอฮ์เพราะแน่นอนวันหนึ่ง เราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ อันนี้คือสัจธรรม และฉะนั้นเลยเราจะไม่คิดในเรื่องนี้ อุลามะบอกว่าลาตะฟักกะรู กะซีรอน ท่านอย่าได้คิดอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องของดุนยาเลย เพราะมันไม่มีทางออกลาตุฟตะฮูมันไม่มีทางออก วะลากินนาอิสติกฟารูกะซีรอนแต่ว่าท่านทั้งหลายจะต้องอิสติกฟาร์ให้เยอะต่ออัลลอฮ์ วะฮุวะตอรีกุนวะตุฟตะฮุตตอรีกและมันก็จะเป็นหนทาง อัลลอฮ์จะเปิดหนทางให้กับเราเองใช้ปัญญาของเราคิดกับอัลลอฮ์ให้เยอะเข้าหาอัลลอฮ์ให้เยอะอิสติกฟาร์ต่ออัลลอฮ์ให้เยอะเราก็จะพบหนทางพบทางออกนี่คือสัญญาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็สัญญาของอัลลอฮ์ด้วย เรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับท่านอิบรอฮิมบินอาดัม นะครับ ครั้งหนึ่งมีรายงานบอกว่าดะคอนนาอะลาอาบิดิน นะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นวิธีปฏิบัติว่าเราได้คิดเรื่องนี้หรือยังเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ท่านอิบรอฮิมบินอาดัมเข้าไปเยี่ยมเขาในขณะที่ป่วย ดะคอนนาอะลาอาบิดินมารีดิน ดะคอนนาอะลาอาบิดินมารีด เราได้เข้าไปหาคนคนหนึ่งเป็นคนป่วยแล้วก็เป็นนักอิบาดัตคนหนึ่ง เป็นนักอิบาดัตต่ออัลลอฮ์คนหนึ่ง เราได้เข้าไปเยี่ยมเขา ตามสุนนะห์ของท่านนบีใช้ให้ไปเยี่ยมคนป่วยท่านอิบรอฮีมบินอาดัมเข้าไปเยี่ยมคนป่วยคนนึง ผลปรากฏว่า วายันซุรูอะลาริจลัยฮี และคนป่วยเนี่ยเขาก็ มองไปยังเท้าสองข้างขณะที่ ท่านอิบรอฮีมบินอาดัมเข้าไปเยี่ยม สายตาของคนป่วยนั้นมองไปที่สองเท้าของเขา วะตับกีแล้วเขาก็ร้องไห้โฮออกมา คนป่วยคนเนี้ยที่เป็นนักอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ นะครับ ก็ร้องไห้ออกมา มาละกะตับกี ท่านร้องไห้ทำไมอิบรอฮีมอาดัมบอกว่าท่านร้องไห้ทำไม แต่อิบรอฮีมก็เป็นผู้รู้คนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้ที่อัลลอฮ์กระชับด้วย อัลลอฮ์เปิดนะครับเพราะท่านก็เป็นผู้ที่อามันคนหนึ่งเหมือนกัน ท่านเป็นอย่างไรเป็นอะไรถึงได้ร้องไห้ออกมา ชายคนนี้ก็ละชายคนนี้จึงบอกว่าชายคนที่เป็นนักอิบาดัตบอกว่า มาอักบารตาฟีซาบิลิลละ มาอักบารตาฟีซาบิลิลละบัดนี้สองเท้าของฉันนั้นไม่ได้ เดินทางสู่หนทางของอัลลอฮ์แล้ว ก็แปลว่าชายคนเนี้ยเขาเคยไปมัสยิดเขาเคยเดินทางไปทำความดีนู่นนี่นั่นนำมัสยิด อยู่ตลอดเวลามาบัดนี้เขาไม่ได้มีโอกาสที่จะทำความดีในหนทางของอัลลอฮ์อีกแล้วแปลได้ความว่าเท้าของฉันไม่เปื้อนฝุ่นแล้วไม่เปื้อน ไม่มีโอกาสได้เดินไปยังมัสยิดอีกแล้วในขณะนี้เพราะก่อนหน้านี้ฉันเคยไปมัสยิดอยู่เป็นประจำ ละหมาดญะมาอะห์ และบัดนี้ ป่วยไม่สามารถที่จะไปได้แล้วไม่เปื้อนฝุ่นแล้วเท้าของฉันไม่มีโอกาสเปื้อนฝุ่นแล้วเพราะตอนนี้ติดเตียง จุดนี้สอนอะไรครับ จุดนี้สอนว่าเวลาที่เรามีโอกาสจะได้ทำความดีเนี่ยในขณะที่ สุขภาพร่างกายของเราเสียฮะมีความสมบูรณ์ อิกตานะมาคอมซันกอบลาคอมเซนท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าให้ฉวยเลยในขณะที่เรามีกำลังวังชาเป็นคนหนุ่มสาวได้เวลาไปมัสยิดก็ไปมัสยิด เขาอาซานได้เวลาไปมัสยิดเพราะ ถ้าหากว่าเรามีโอกาสและเราไม่ไปต่อไปเราก็จะเป็นเหมือนคนป่วยคนนี้ ในขณะที่คนป่วยคนนี้ตอนที่เขาแข็งแรงอยู่เขาไปทำอิบาดัต แต่ตอนนี้เขาไม่มีโอกาสแล้วแล้วเรามาฉุกคิดว่าและเราล่ะ ในขณะที่เสียฮะสุขภาพร่างกายของเรายังดีอยู่แต่เราก็พลาดโอกาสอยู่เป็นประจำ บางคนก็อยู่ติดมัสยิดเลยก็พลาดโอกาสที่จะมาอยู่เป็นประจำ วันหนึ่งเขาก็จะต้องแบกเราไปมัสยิด สู้ว่าวันนี้เราไปมัสยิดก่อน ไปให้เป็นประจำเลยแล้ววันหนึ่งเราก็จะถูกพามัสยิด ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเข้ามัสยิดเลยแล้ววันหนึ่งเราก็จะต้องถูกเขาหามเข้ามัสยิด แล้ววันนั้นเนี่ยเราจะไปพบกับอัลลอฮ์ในสภาพใด คนที่มีสติปัญญานะครับเขาจะได้คิดตามท้องเรื่องนี้ เขาบอกว่าฉันไม่เปื้อนฝุ่นอีกแล้วต่อไปนี้ ว่ายาบกีอาคอดแล้วคนอื่นที่อยู่หน้าที่นั้นก็ร้องไห้ คนที่ไปเยี่ยมด้วยกันเนี่ยก็ร้องไห้อยู่ข้างๆเตียงของท่าน อาบิดคนนี้ผู้ที่ทำอิบาดัตคนนี้คนหนึ่ง ฟะกอลูพวกเขาเหล่านั้นบอกว่ามา ตาบกีกะ แล้วท่านร้องไห้ทำไมกันอีก ท่านร้องไห้ทำไมกันอีกคนที่อยู่ข้างก็ตอบว่า ไอยามุลมาฎอวันหนึ่ง หลายๆวันเนี่ยมันได้ผ่านพ้นมาแล้ว มาซุมตูฮูฉันก็ไม่ได้ถือศีลอดไม่เคยถือศีลอดเขาถือศีลอดกันฉันไม่เคยถือศีลอดร้องไห้ตามไปด้วย วะไลละตินมากุนตุฮาและค่ำคืนที่ฉันน่าจะลุกขึ้นมาทำละหมาดตะฮัจญุด ฉันก็ผ่านค่ำคืนเหล่านั้นมาแล้วเหมือนกันโดยไม่ได้ทำอะไรเลย ร้องไห้ เรื่องนี้นักวิชาการจึงบอกว่าเป็นนะซีฮะตุนเอาลัดเป็นการตักเตือนสั่งสอนอบรมให้กับบุตรหลานบอกว่าฟาซิร อายะซฮบะนัฟซุนบิฆอยริชัยอิน ท่านทั้งหลายโอ้ลูกรักหรือท่านทั้งหลายจงระวังตัวเถิด จงระวังเอาไว้ว่าการที่ ชีวิตของเรานั้นได้ผ่านพ้นไปโดยไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เป็นความดีสำหรับเรากับอัลลอฮ์เลย ไม่มีเสบียงสำหรับอัลลอฮ์ ความดีเพียงเล็กน้อยเรามองข้ามเราเดินข้ามผ่านวันแล้ววันเล่า เราไม่มีเสบียงอะไรเลยสักสิ่งหนึ่ง เขาเตือนลูกต่อมาว่า ฟาตารอเยามันกิยามะห์แน่นอนครับวันกิยามะห์ต้องเกิดขึ้นและเราก็จะต้องใช้ชีวิตในหลุมฝังศพซึ่งเป็นช่วงที่สาม แห่งอายุขัยของเราที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ในอาลัมบารซักในหลุมฝังศพ ซึ่งยาวนานกว่าชีวิตในดุนยานี้เราบอกว่าเราอยู่60ปี50ปีนี่มันนานแล้วแต่ในอาลัมบารซักนั้นมันยาวนาน และในช่วงต่อไปซึ่งเป็นเวลาที่ยาวนานอีกแล้วกันแล้วก็เป็นเวลาที่ ทรหดเป็นเวลาที่ทุลักทุเลมากก็คือวันที่เราจะรับบัญชีจากอัลลอฮ์ก็คือในวันที่เราจะต้องไปใช้ชีวิตในทุ่งมะฮชัร อีกยาวนานมันจะรอบัญชีเหงื่อไหลไคลย้อย และชีวิตอีกช่วงหนึ่งที่ยาวนาน ไม่มีวันจบสิ้นอยู่เป็นนิจนิรันดร์ก็คือวันที่เราจะได้เข้าสวรรค์หรือลงนรกในช่วงนั้นอีกช่วง ช่วงก่อนหน้านี้ก็คือช่วงที่เราอยู่ในครรภ์ของมารดา และช่วงที่สองก็คือช่วงที่เราใช้ชีวิตช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่มีความสำคัญอย่างที่สุดในชีวิตของมุสลิมคนหนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงวัยตัดสิน ที่เราจะไปทางขวาหรือทางซ้าย เลือกเอาชีวิตของเราว่าเราจะไปทางขวาหรือทางซ้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้แนะนำเราไว้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาย้ำเตือนทำหน้าที่นี้ตักเตือนเราท่านทั้งหลายเพราะส่วนใหญ่แล้วมนุษย์อยู่ในความหลงลืม และจุดประสงค์ของการมีคุตบะห์ในวันศุกร์มีบัญญัติ ว่ามุสลิมทุกคนชายจะต้องมาละหมาดวันศุกร์ เพื่อมาฟังคุตบะห์ คอเตบทำหน้าที่ในการตักเตือน ทำหน้าที่ในการตักเตือนแนะแนว ในเรื่องของคุณงามความดี เพราะฉะนั้น หน้าที่ของคอเตบก็คือทำแนะนำที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องที่มาละหมาด ให้เขาได้ประโยชน์สูงสุดในการกลับไปแล้วเขาได้สิ่งอะไรกลับไปบ้างและเขาก็จะได้นำไปบอกกับครอบครัวของเขาว่าวันนี้เราได้อะไรจากการมาฟังคุตบะห์เพราะนั้นคุตบะห์ไม่ใช่ เวทีหรือไม่ใช่มิมบัตที่จะมาด่ามาว่า มาพูดถึงใครในสิ่งที่ไม่ดีมาทิ่มแทงใครไม่ใช่เพราะนั้นเป็นการนะซีฮัตให้กับตัวผู้พูดเองและเราท่านทั้งหลายนั้นว่าวันนี้ เรามีเสบียงแล้วหรืออย่างที่จะไปพบกับ ช่วงที่3ของเราก็คือในวัน อาลัมบารซักนั่นเอง องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเสบียงที่สี่ที่ดีที่สุดก็คือวะค็อยรอซาดิตตักวา เสบียงที่ดีที่สุดก็คือความยำเกรง ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงใช้หลีกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามเอาไว้เพราะอัลลอฮ์ได้ดำรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าวัลอัศ อินนัลอินซานะลฟีคุสขอสาบานต่อเวลา เพราะนั้นเวลามันมีค่านะอัลลอฮ์เวลามันมีค่า เวลานี่เปรียบเสมือนดาบสองคมใช้มันให้เป็นประโยชน์เราก็จะได้ประโยชน์ใช้มันในทางที่ผิดมันก็จะเชือดเฉือนเราเอง สาบานต่อเวลาอัสรีเพราะมนุษย์นั้นส่วนใหญ่ย่อมอยู่ในผู้ที่ขาดทุน นักวิชาการจึงบอกว่าขาดทุนเนี่ยผู้ที่ใช้ชีวิตในดุนยานี่ขาดทุนแม้กระทั่งผู้ที่ทำความดีก็ยังขาดทุนขาดทุนในเรื่องอะไรครับขาดทุนว่าวันนี้ความดีเรายังน้อยเหลือเกิน ไอ้ส่วนผู้ที่ไม่ทำความดีนั้นมันขาดทุนอยู่แล้ว แต่สำหรับผู้ที่ทำความดีน่ะอุลามะก็บอกว่า ขาดทุนในความที่ความดีมันน้อยเหลือเกินยังไม่พอที่จะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสภาพความดีแค่นี้เองหรือที่เราจะไปพบกับอัลลอฮฺตะอาลา ถือว่ายังขาดทุนในเรื่องของการทำความดียังน้อยเกินไปณเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้น ท่านพี่น้องครับเราท่านทั้งหลายรีบเร่งขวนขวาย สิ่งที่เป็นความดี ทุกลมหายใจของเราพยายาม นะครับในการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซิกรซิกรุลลอฮ์ตัสบีฮ์ตัฮมีดตะฮลีลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ให้มันติดปากของเราอย่างน้อยบรรดาคำเหล่านี้นี่เองณสภาพใดก็ตามเนี่ยเราสามารถกล่าวได้ยกเว้นในห้องน้ำ ซิกรได้อยู่บนรถบนได้นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตาชั่งของเรานั้นหนัก แล้วก็จะทำให้ตาชั่งของเราหนักในวันกิยามะห์ด้วยบรรดาซิกรุลลอฮ์ต่างๆหรือบรรดาวิริตต่างๆนั่นเองนี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นที่เรามองเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันหนักนะอัลลอฮฺตะอาลาเพราะนั้นเก็บนะครับความดีเพียงเล็กน้อยอย่ามองข้ามวันนี้ไม่รอเวลานี้ในการที่เราจะทำความดีทำความดีได้เราทำครับและอินชาอัลลอฮ์ในวันที่เราจะต้องลงไปอยู่ในหลุมฝังศพนั้นจะได้มี พยานจะได้มีผู้ที่จะมาต่อกรกับมุงกัรนาเกตที่จะมาสอบถามเราในกุโบร์มีคนที่จะมาโต้ตอบมีคนที่จะมาแทนในการที่จะอ้างหลักฐานว่าเราทำนู่นนี่นั่นอยู่ในดุนยานี้และวันนั้นเองเราชีวิตของเราอัลลอฮฺบารอซักคือโลกหนึ่งที่จะชี้วัดชะตาว่าเราจะไปอยู่ในสวรรค์หรืออัลลอฮ์ ท่านนบีบอกอย่างนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เป็นข้อคิดให้กับผมและก็ตัวท่านทั้งหลายนะครับว่าชีวิตในดุนยานี้มันสั้นเหลือเกิน เก็บเสบียงให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อความสุขที่จะเกิดขึ้นในหลุมฝังศพและในวันที่เราจะต้องถูกตัดสินชะตากรรมอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอะซีมลีวะกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.
อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันกะมาอะมัรอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮุอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีนอัมมาบะดุฟะยาอัยยูฮันนัสอูซีกุมวะอียายะบิตตักวะลลอฮ์วะตออะติฮิละอัลละกุมตุรฮามูนวะกาลอัลลอฮุตะอาลาฟีกิตาบิฮิอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอันอะฮยาอิมินกุมวัลอัมวาตบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอะกะอาดาอะดีนอัลลอฮุมะจัลฮาซาบะลดันอามินันมุตมะอินนะสะคาอันรอคาวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนอัลลอฮุมะซุลิอิสลามฟีปาเลสตีนวะฟีกุลลิมะกานบิเราะห์มะติกะยาอักรมัลอักรอมีนร็อบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์วัลลอฮุยะอ์ลัมมาตัศนะอูน